ทุกคนเนี่ยมนขอคอย่างเกิดพัตอนพี่น้องเก็บพริกงดสุดท้ายพี่น้องพอมือแรงนี่เพิ่งขาวว่าวอ่นเบิ่งข่าวข่าวบอกว่าหนาวมาแล้วพี่น้องแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็นาวแล้วนะอือตอนนี้สีโมงแรงนะหนาวแล้วนะนนนะนววนะก็จะมาเก็บพริกได้หลายจุดแล้ว,นะเ,วนะเก็บไว้กนะินน้ำหนาวอะไรพี่น้องแต่ว่าอันที่เก็บแล้วล่ะเดี๋ยวเสีย อันนี้อันนี้อันนี้เก็บแล้วเหลือแต่ต้นอันนี้จะปฏิทายเห็นเบิ meter, ้งอีกเลยเด้พี่น้องเห็นเบิร์ดแล้วเด้ออันนี้เป็นเก็บเบิร์แล้วนะสุดทายนะกระผิดนะหากระเป็นพี่น้องเห็นบ่มันหากระเป็นนี่นะหนาวบัดมาเลยนะจักที่ตรงไหนหนาวมาแล้วนี่เหลือแต่ต้นเก็บเบิร์แล้วพี่น้องซุ่มเนี่ยเก็บเบิร์ดแล้วเด้อนี่ไม่แล้วยังเหลืออยู่ เล็กๆน้อยๆนะตัวสีสาสมสมองข่อยนะพี่น้องไว้บันพอหอดจะคือ Yeah.

เก,ก็บพริกพี่น้องหนาวมานะมือแรงเลยหนาวแห้งนะดีบอดีหิมะมาอีกไอ้แค่นี้แหละเก็บเก็บแล้วเอาไปใส่ฟรีเซอร์ไว้กินหน้าหนาวพี่น้องเพราะว่าความหนาวมันกําลังมาเยือนนะเดี๋ยวมันจะได้กินพี่น้องเขาก็ต้องไปชิเก็บก่อนพี่น้องมือแรงนี่หนาวหนาวแหง้งพริกกำลังเปลี่ยนซะนะ คลิปพกพี่น้องเพราะว่าเก็บไปใส่พีเซอร์ไว้มันมันหนาวมาแล้วมันแรงหนาวแห้งหนี่หนาวแห้งมันจะแข็งไปไมันจะเป็นน้ำแข็งไปนะเลยเก็บแบบน,นี้เห็นหหนาวขนาด หน้าหนาวเข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ยเก็บพริกกดี๋ได้ได้หลายอยู่ก็ประมาณนี้นะไว้กินย่ำหนาวพี่น้องไว้กินย่ำหนาวพริกกำลังหากับเป็นกระมีนะแต่ว่าหย่ำนะเป็ดตั้งแต่ได้ละมันกำลังโจนะพริกในกระดาษ ต้นนี้นี่ยความเป็นดอกนะพิกความเป็นดอกพี่น้องหนาวมากนะพักข่อย,ออออออย,ยกับห้องน้ำน้ำเลยหนาวมาเลยโอ้ยน้องเอ้ยวมันเรียกถึงพี่เสียงไว้เัยพี่น้องเพราะว่าทางบ้านเนี่ยก็ชอเปิดเพลงนะเปิดเพงลงอะไรมันมันติดฤิ์กระซิบเพลงข้าเจนะ้านะชอบเปิดเพลง ปิดเสียงโอ้ยกำลังเป็นดอกพี่น้องเลยสุดดายดิมือแรงนี่กยหนาวมาตอนนี้ก็เริ่มหนาวแล้วหนาวแห้งแล้วแท้นี่ค่อยในหนาวแห้งแล้วตอนนี้โอ้เป็นหายกันแล้วเลยเป็นไายแล้วตีดต้นนี้ติดกำลงเป็น เพชรเพื่อน้องไม่เล็กเล็กน้อยๆนะเอาใส่ถุงยางแล้วก็ใส่ถุงซิปล็อกล่ะกัเอาไปใส่ตู้แช่ไว้ไปเก็บหนาวน้องย้ำหนาวเมืองค่อยนี่ไปซื้อเพิ่์มันแพงนะเนี่ยนับมากใส่รถ่ไหล่ประมาณสิบก็มากสามที่หอน เสียงเพ่งมาอีกอะนพี่น้องตึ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 งมาอีกแล้วโอ้ยยอมอันนี้แบบไงเก็บหมดเก็บหมดที่เราไปเก็บบวกทัวอยู่เนาะ โอ้โ oh, จะมีหมากเก็บบอลทั่วกำลังปิ่นด้วยกันนะจะหนาวมาหนาวมาทั่วกปกล้องมัอด้วยกันเย็ยนแห้งพี่น้องเก็บพ mm ีด hmm. บ okay, พี่น้องเลย ไปกินน้ำหนาวพระตอนนี้มันหนาวมาแล้วก็เลยจะเก็บใส่พิีเซอร์ไว้นะใส่ถุงยางแล้วก็เอาเข้าพิีเซอร์เนาะเข้าตูดแซ่กินน้ำหนาวกระลายเติบยังกระลายอยู่มาเนี่เสียงเพลงนะ ยเดี๋ยว h i s keep ยังยังแล้วเธอโอเคเออ้โหเดียวใกล้ชิดเลยวะลูกชายมาเอื้อไปกินข้าวและโอ้โหพอแล้วมันหนาวฉั่นเก็บถิกยังแล้วเธอพี่น้องเดี๋ยวเก็บแล้วต้นนี้แหละกันจะเข้าบ้านแล้วมันเย็นแหงเลยพี่น้องเลยเย็นดีดีนะ สียดายปัพริกค่อยนะโอ้ยกำลังปินเนะป็นมากเป็นเป็นทอออ่อเอ่นะเต็มต้นเลยนะพิน,ะนมโอ้ยเอะนสุม,ม น้อยพี่น้องแหวละโอ้กลุ่มหงหน้อยค่อยนะเดี๋ยวพักค่อยกับงามหนาวมากพี่น้องพี่กำลังเปลี่ยนนะอกเติ่มเลยนะออัองมีอีกมากนึงโอเคเดี๋ยวพี่น้องเด้อปรก็บิอขอจบไร่กป่พี่น้องหนาวแห้งนะเอาไว้ ปักกดแจ็กกดทิดตามกันในเรื่องนะฝากส่องไปปักตอดเนะี่ยพี่น้องว่าคอยกำลังเห็ดสร้างไรายได้นะมันยังบัผ่านดอกนะยังอยู่ยังอยู่พันสองร้อยสโมงนะยังมีพันสองร้อยพอก็บโอโห้วาเทศทั้งหลายหรไล่ทุกมือมยังยังผ่านอยู่พี่น้อง พี่กำลังเปลี่ยนนะกําลังพี่กำลังจ่อนะพี่น้องจ่อเต็มอยู่นะหนาวมาแล้วมันแรงนะไปยินข่าวเล่ามาว่าหนาวแห่หนาวมาแล้วงนะั้นนะหนาวบรรยา,า,นะา,ากา็เก็บเลยพี่น้องข่อยกระชิ่คอ,อปิดไล่เด้อเนี่ยป้าหมักทัวขอ่วอยแฮวเบิร์ดพี่น้องเไยเดี๋ยวจุ๊บขอปิดไล่ก่อนพี่น้องหนาวแหงขอขอบ้านก่อนเด้อเนี่ย ขอบคุณหลายๆเด้ออทุกคนที่เข้ามาเนี่ยฝากกดติดตามซ่องเคยพักตอนเนียพี่น้องบายบายทุกคนเดี๋ยวแปดมุ้งคึงคอยกายจะไล่พระวางไว้เด้อนะเพราะว่าคอยไล่ไห้เพื่อว่าเก็บสมงงพี่น้องจะได้ยังอยู่หนึ่งพันสองร้อยส่งงคอยถึงจะได้สี่พันสมงงนะนะโอเคบายบายทุกคนขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเป็นแห้งใจเก็บผิดเนี่ยพี่น้องมันหนาวแล้วเก็บเบิดแล้วพี่น้องเพราะว่า หนาวมาเมื่อแรงนะตอนนี้ก็บกทั่วก็เย็ยนกระด้างหมดแล้วได้สำนีนหลัะคิดก็ได้หาเออเก็บเข่าส่องแข็งพี่น้องบายบายทุกคน